In Cambodia, we don't say Phnom Penh City, we say ក្រុងចតុមុខមង្គលសកលកម្ពុជាធិបតីសិរីធរៈបវរឥន្ទបត្តិបុរីរដ្ឋរាជ
อีหยังวะเขมรนี่เห็นพี่ไทยมีอะไรก็อยากมีบ้างนะครับล่าสุดมีอินฟลูคนหนึ่งได้ออกมาทำแคมเปญว่าให้เรียกกรุงพนมเปญว่าอะไรสักอย่าง ซึ่งมันไปละม้ายคล้ายคลึงกับกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีลมอุดมลานิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ยาวแบบนี้เลยนะครับโอ้โห ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าร้อนแบบสุดๆในโลกโซเชียลซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับคืออยากจะบอกว่าณปัจจุบันนี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีไม่ว่าพี่ไทยเราจะมีอะไรกัมพูชาก็อยากจะมีบ้างนะครับและเวลาที่พวกเขามีเนี่ยเขาก็ชอบออกมาบอกว่าเขาเป็น the original มีก่อนคนไทยซะอย่างนั้นทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วแค่เรา search Google ก็ทราบได้ง่ายๆแล้วนะครับว่าใครมาก่อนมาหลังแต่พวกเขาก็ไม่เชื่อ Google พวกเขาดันไปเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพวกกำแพงวัดอะไรแบบนี้แล้วก็ชอบอ้างว่ามันมีแกะสลักอยู่บนวัดอ่างกอไม่ว่าจะเป็นเรื่องกุนขแมร์ที่เพิ่งจะมีในช่วงเป็นเจ้าภาพซีเกมก็ดันบอกว่าเป็นต้นตำรับของมวยไทยแต่ก็เจอมวยไทยเนี่ยเตะลงไปกองเป็นประจำนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นดราม่าล่าสุดเกี่ยวกับพวกขนมครกที่อยู่ดีๆเดี๋ยวคนเขมรก็บอกว่าคนไทยไปลอกคนเขมรแล้วก็ดันกินผิดซะอย่างนั้นคือคนเขมรทำคลิปออกมาสอนคนไทยว่าขนมครกที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องกินกับพริกน้ำปลาจะมากินแบบเป็นของหวานมันไม่ใช่แม่คิดจะลอกเขมรทั้งทีทำไมไม่ลอกให้มันเหมือนหน่อยละอะไรแบบนี้คืออยากจะบอกว่าถ้าคนเขมรฉลาดหน่อยเนี่ยจริงๆ search ใน Google พวกเขาก็รู้แล้วนะครับว่าใครมาก่อนมาหลังเพราะถึงแม้ไทยเราไม่มีหลักฐานที่แกะสลักเอาไว้ในวัดอะไรนะครับแต่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีหลักฐานอยู่เยอะเต็มไปหมด ซึ่งล่าสุดมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับมันยังมีอินฟลูเขมรอยู่ดีๆได้มีการหิวแสงออกมาทำคลิปว่าอยากจะให้ชาวต่างชาติรวมถึงคนเขมรภายในประเทศ เปลี่ยนชื่อเมืองหลวงจากกรุงพนมเปญเป็นอะไรสักอย่างก็ไม่ทราบนะครับแต่ชื่อมันยาวมากๆยาวแบบสงงสงแงมสแน็คสตงสตังอะไรสักอย่างเนี่ยคือโคตรยาวซึ่งถ้านาพูดถึงชื่อของเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยยังไงซะทุกคนก็น่าจะทราบกันดีว่าตามสถิติแล้วก็คือกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละ ซึ่งชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครของเรานะครับก็คือกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์โอ้โหหายใจแทบไม่ทันซึ่งถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วใครกันนะที่เป็นคนตั้งชื่อนี้นะครับนะก็ลองไปหาข้อมูลดูแล้วนะชื่อนี้ตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านทรงโปรดเกล้าในตอนนั้นให้สร้างเมืองบางกอกขึ้นเป็นเมืองหลวงใหม่แทนกรุงธนบุรีโดยยกเสาหลักเมืองเมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 1325 นะครับก็นับนิ้วกันเองกันละกันนะครับว่าก่อตั้งมากี่ร้อยปีแล้วส่วนคำขวัญของกรุงเทพมหานครเนี่ยหลายๆคนน่าจะยังไม่ทราบนะครับจริงๆคำขวัญเนี่ยก็มีทุกจังหวัดนะสำหรับกรุงเทพก็คือกรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครองวัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทยเป็นไงวันนี้มีสาระความรู้มาฝากทุกๆคนกันด้วยนะครับปกติก็จะไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่นะแน่นอนหลังจากที่มีคนเขมรออกมาทำคลิปว่าอยากจะให้คนเขมรทุกๆคนเรียกกรุงพนมเปญในอีกชื่อหนึ่งซึ่งชื่อมันก็จะยาวๆประมาณกรุงเทพมหานครเรานี่แหละมันก็เลยมีคนแห่แหนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับและบางคนก็ดันเห็นดีเห็นงามไปซะด้วยซึ่งน้าก็งงเหมือนกันนะครับจริงๆเรียกกรุงพนมเปญมันก็ดีอยู่แล้วเพราะเป็นชื่อใหม่เนี่ยคือชื่อแม่งยาวมากๆเรียกยากสุดๆแล้วถ้าเราไปฟังดีๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีคำว่าพนมเปญอยู่ในชื่อนั้นเลยนะซึ่งแตกต่างจากกรุงเทพมหานครคือถึงแม้ชื่อจะยาวแต่ทุกคนก็รู้จักกันดีในนามของกรุงเทพนะครับหรือคนโบราณโบราณก็จะรู้จักกันในชื่อของบางกอกหรือพวกฝรั่งมังค่าเขาก็จะเรียกกรุงเทพว่าแบงคอกซึ่งนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเขมรเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่ากรุงเทพมหานครมันมีชื่อเต็มๆที่ยาวมากๆอยู่แล้วกลัวเหลือเกินเดี๋ยวพอคนเขมรเปลี่ยนชื่อกรุงพนมเปญเป็นชื่อใหม่ที่มันยาวๆเดี๋ยวก็จะหาว่าคนไทยดันไปลอกชื่อเมืองหลวงที่มันยาวๆของพวกเขามาอีกเรื่องนี้เนี่ยนะก็เบื่อซะเหลือเกินต้องมาคอยทำคลิปอธิบายเอาไว้ให้เป็นหลักฐานให้มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตไปชั่วลูกชั่วหลานเพื่อที่จะบอกให้คนรุ่นหลังได้ทราบนะครับว่าคนไทยเราเนี่ยเคยมีคนจ้องจะก๊อปอะไรหลายๆอย่างไปเป็นของตัวเองและที่สำคัญคือไอ้พวกจ้องจะก๊อปเนี่ยมันก็ไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีอินฟลูเขมรออกมาทำแคมเปญอยากจะให้เปลี่ยนชื่อกรุงพนมเปญเป็นชื่ออื่นที่มันยาวๆเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าชื่อมันยาวเกินไปหรือเปล่ามันยากที่จะพูดตามแต่เท่าที่ฟังดูมันก็ฟังดูมีพลังอยู่นะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชื่อนี้คือชื่ออย่างเป็นทางการของกรุงพนมเปญฉันรู้ตั้งแต่ฉันเรียนอยู่มัธยมแล้วซึ่งมีคนเขมรหลายต่อหลายคนอาจจะยังไม่ทราบเรื่องนี้ข้อเท็จจริงคือในโลกนี้มีอยู่2ประเทศที่มีเมืองหลวงที่มีชื่อยาวที่สุดนั่นก็คือกรุงพนมเปญและกรุงเทพมหานครนั่นไงแม่งเริ่มมาแล้วสิคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะชื่อเต็มของกรุงพนมเปญมันไม่ใช่ชื่อนี้มันมีอีกชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าชาโตมุกซึ่งมันเป็นชื่อที่ก่อนกรุงพนมเปญจะย้ายออกมาจากเมืองอังกอร์ที่อยู่ณปัจจุบันแล้วก่อนที่เราจะใช้คำว่ากรุงพนมเปญเราเคยใช้คำว่าพนมดอนเปญซึ่งสมัยก่อนชื่อนี้ตั้งมาจากวัดพนมดอนเปญซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คของเมืองคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะเรียกชื่อใหม่คิดดูสิถ้าเป็นพวกฝรั่งพวกเขาจะพูดชื่อตามกันได้หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ยชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อของกรุงพนมเปญเท่าที่หาข้อมูลคือยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลออกมาด้วยระวังนะให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องจะทำให้คนเขมรนั้นสับสนได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะชื่อยาวขนาดนั้นขนาดคนเขมรด้วยกันเองยังจำไม่ได้แล้วฝรั่งที่ไหนเขาจะจำได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเย่เย่สนับสนุนให้ใช้ชื่อยาวแบบนี้แหละมันดูมีเอกลักษณ์ดีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชื่อของเมืองหลวงกัมพูชานั้นมีความหมายทุกๆชื่อแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ชื่อแต่ละเมืองของกัมพูชาตั้งมาจากชื่อของพระราชาของพวกเสียมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 6 ระบุว่าพนมเปญเป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรกัมพูชาปัจจุบันยังไม่มีการเปลี่ยนชื่อใดๆทั้งสิ้นไปเอาข้อมูลมาจากไหนแก้ไขด้วยระวังจะทำให้ผู้คนนั้นสับสนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชื่อกรุงพนมเปญปัจจุบันก็ยังมีคนเรียกกันอยู่ทั่วๆไปไม่แน่ใจว่าไปรู้มาจากไหนว่ากรุงพนมเปญมีอีกชื่อหนึ่งตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยได้ยินคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแอดมินออกมาชี้แจงด้วยเพราะเป็นคำที่คนเขมรหลายๆคนนั้นไม่เคยได้ยินโปรดระบุแหล่งที่มาและข้อมูลให้มันชัดเจนว่าเอามาจากไหนซึ่งถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงก็จะเป็นการยกระดับของประเทศเราได้ดีแต่ถ้าหากมันไม่จริงได้โปรดลบคลิปนี้ทิ้งซะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายอมรับว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะรู้เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับคืออยากจะบอกว่าหลังจากที่มีคนเขมรหลายต่อหลายคนเนี่ยได้ออกมาทักท้วงว่าให้เอาข้อมูลหรือว่าแหล่งอ้างอิงมาลงเอาไว้ด้วยไปรู้มาจากไหนว่าชื่อเนี่ยมันเป็นชื่อนั้นสุดท้ายนะครับไอ้เจ้าของคลิปเนี่ยก็มาโพสต์ข้อความไว้สั้นๆนะครับว่าขอโทษทุกๆคนด้วยนี่คือเรื่องที่เข้าใจผิดกันขอให้ทุกคนนั้นโปรดจงให้อภัยเขา เขาก็โพสต์เอาไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับสรุปง่ายๆคือแม่งมั่วก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วถ้าจะถามว่าแล้วน้าเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างเรื่องนี้นะก็ต้องบอกว่าน้าก็ไม่เข้าใจอินฟูเขมรคนนี้นะครับว่าอยู่ดีๆจะมาทำแคมเปญให้ฝรั่งหรือว่าคนเขมรไปเรียกชื่อกรุงพนมเปญในชื่ออื่นทำไมชื่อกรุงพนมเปญมันก็ดีอยู่แล้วนะครับชื่อใหม่เนี่ยแม่งเรียกยากสดๆแล้วถ้าจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยทำไมจะต้องเปลี่ยนให้มันยาวๆเหมือนกับที่กรุงเทพเรามีด้วยนะก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์ของเจ้าอินฟูคนนี้เหมือนกันนะแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะครับสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่หลายๆจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยกำลังประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมนะครับก็อยากจะขอให้กำลังใจทุกๆคนนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยสู้กันต่อไปแล้วก็อยากให้ไอ้ปัญหาทุกๆอย่างเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดีด้วยความรวดเร็วและฉับไวก็แล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ